มา ไม่ต้องปีนลูกล้มนะตกอ่ะ มาเร็ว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  เดินหาพ่อเร็ว อ่ะมะนาวมะนาวต้ามะนาว มะนาวมะนาวมะนาวอ่ะ มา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  เอา เร็วเร็ว มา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 ไม่ปีน ตก โอ้ย <laughs> ไปไปไป ขึ้นได้ยังไง ดูนี่ นะ โอ้คนเราชอบปีนมากเลย ไปหาพ่อไป ไปกับพ่อไปลงก่อนลงก่อนมา เร็ว เร็วเร็ว นั่นใครมาแล้วคนนี้ ใครมา